ปัจจุบันสังคมไทยกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากรครั้งสำคัญ คือการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ โดยสัดส่วนจำนวนประชากรในวัยทำงานและวัยเด็กลดลง เนื่องจากอัตราการเกิดและอัตราการตายของประชากรลดลงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ประชากรโดยเฉลี่ยมีอายุยืนยาวขึ้น ส่งผลให้ประเทศไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายในการจัดการด้านพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งต้องการบริการทางสุขภาพที่ดีขึ้น และการดูแลที่เหมาะสมในด้านต่างๆ ทั้งในเรื่องของการแพทย์ การบำบัด และการดูแลระยะยาว
หนึ่ง การออกกำลังกายเพื่อกระตุ้นการเต้นของหัวใจ การหายใจ และการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น เป็นการออกกำลังกายของกล้ามเนื้อมัดใหญ่บริเวณแขนขา ซึ่งทำให้ร่างกายเคลื่อน สอง การออกกำลังกายเพื่อรักษาสมดุลร่างกาย การทรงตัว การทรงตัวในผู้สูงอายุจะลดลงเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทส่วนกลางและประสาทรับความรู้สึก ทำให้ระบบการทรงตัวของร่างกายและกล้ามเนื้อไม่ตอบสนองอย่างถูกต้องและทันเวลา จึงเสียการทรงตัว การฝึกการทรงตัวควรทำสัปดาห์ละสามครั้ง ครั้งละสิบห้านาที วันละสองรอบ ท่าที่หนึ่ง ท่าเขย่งปลายเท้า ยืนตัวตรง มือเกาะเก้าอี้ ค่อยๆเขย่งปลายเท้าให้สูงที่สุด ปล่อยมือจากเก้าอี้ ยกมือสองข้างขึ้นขนานกับพื้น และทรงตัวให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ท่าที่สอง ท่างอสะโพก ยืนตัวตรง งอเข่าหน้าหนึ่งมาหาหน้าอก ปล่อยมือจากเก้าอี้ ยกมือสองข้างขึ้นขนานกับพื้น และทรงตัวให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ ท่าที่สาม ท่าเดินเส้นตรง เดินให้ส้นเท้าข้างหนึ่งชนกับปลายนิ้วเท้าของขาอีกข้างหนึ่ง เดินสลับกันไปเป็นเส้นตรง ท่าที่สี่ ท่าลุกจากนั่งไปยืน นั่งเก้าอี้มีพนักพิงและมีที่วางแขน ระยะแรกใช้ที่วางแขนสองข้าง เพื่อช่วยลุกยืนเมื่อทำได้ดีขึ้นให้เหลือการจับหนึ่งข้าง แล้วไม่จับโดยทำท่ากอดอก สาม การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายโดยใช้แรงต้าน เป็นการออกกำลังกายโดยใช้แรงต้าน ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพการทำกิจกรรมต่างๆ การฝึกเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ด้วยการเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำได้โดยการยกน้ำหนัก หรือการผลักของหนักและค่อยๆเพิ่มน้ำหนักทีละน้อย เป็นการออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อแขนและขา ควรทำอย่างน้อยสัปดาห์ละสองครั้ง โดยมีหลักการดังนี้ หนึ่ง ก่อนและหลังออกกำลังกายควรมีวอร์มอัพและคูลดาวน์ด้วยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ สอง ห้ามออกกำลังกายแบบเดียวกันสองวันติดต่อกัน เช่น วันแรกออกกำลังกายแขน วันถัดไปออกกำลังกายขาสลับกันไป ท่าที่หนึ่ง มือถือตุ้มน้ำหนักห้อยข้างตัว เหยียดแขนตรง ฝ่ามือหันเข้าหาตัวค่อยๆงอศอกขึ้นช้าๆ หมุนฝ่ามือเข้าหาหัวไหล่ขณะยกน้ำหนัก เกร็งค้างไว้ ค่อยๆเหยียดข้อศอกมาอยู่ที่เริ่มต้น ท่าที่สอง ถือตุ้มน้ำหนักไว้ ยกแขนขึ้นตรงชี้ขึ้นเพดาน ใช้มืออีกข้างหนึ่งรองรับบริเวณใต้ข้อศอก งอศอกลง ปลายแขนคว่ำลงด้านหลัง โดยมือถือตุ้มน้ำหนักลงอยู่ในระดับไหล่ และเหยียดข้อศอกขึ้นช้าๆจนชี้ขึ้นเพดาน เกร็งค้างไว้งอข้อศอกลงจนอยู่ระดับไหล่และลงข้างลำตัว ท่าที่สาม นั่งหลังตรงพิงพนักเก้าอี้ ใส่ถุงทรายหรือตุ้มน้ำหนักที่ข้อเท้า และยกขาขึ้นให้ขนานกับพื้น เกร็งค้างไว้และค่อยๆวางเท้าลงพื้น สี่ การออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ ช่วยให้แขนขาเคลื่อนไหวคล่องขึ้นทำกิจกรรมต่างๆสะดวกขึ้น ป้องกันข้อยึดติด ลดอาการเจ็บปวดข้อ ลดการบาดเจ็บในผู้สูงอายุ ทำโดยการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เช่น ท่าที่หนึ่ง กล้ามเนื้อข้างลำคอ ยืนหรือนั่งเก้าอี้ลำตัวตรง ตามองตรงไปข้างหน้า เอียงศีรษะไปทางซ้ายจนตึง ค้างไว้สิบวินาที ท่าที่สอง กล้ามเนื้อหน้าอก งอศอกเก้าสิบองศาข้างลำตัว แล้วแบะไหล่มาด้านหลังกล้ามเนื้อหัวไหล่และแขน ท่าที่สาม ยืนตรงประสานมือเหยียดแขนทั้งสองข้างไปข้างหน้าจนสุด ค้างไว้สิบวินาที ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะจนสุด ค้างไว้สิบวินาที ปล่อยแขนลง ท่าที่สี่ กล้ามเนื้อเหยียดข้อศอก ยกมือซ้ายเหนือศีรษะและงอข้อศอกลง โดยศอกอยู่ที่ระดับศีรษะ มือซ้ายค่อยๆขยับให้สูงขึ้นและมือทั้งสองจับกันเหยียดแขนให้ตึง ทำสลับกัน ท่าที่ห้า กล้ามเนื้อแขน พนมมือแล้วกางศอกทั้งสองข้างออกให้ข้อมือตั้งฉากกับมือสองข้าง ท่าที่หก กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้าและสะโพก ยืนตรงหาที่เกาะ งอเข่าข้างหนึ่งและใช้มือข้างเดียวกันจับข้อเท้า ดึงให้เข่างอชิดต้นขาด้านหลัง ขณะทำให้หลังตรงตลอดเวลา ทำสลับกัน ท่าที่เจ็ด กล้ามเนื้อน่อง ยืนแขนเหยียดตรงยันฝาไว้ ขาข้างหนึ่งก้าวไปข้างหน้างอเข่า ขาหลังเหยียดตรงส้นเท้าแตะพื้นและเข่าเหยียดตรง ค่อยๆแอ่นตัวไปข้างหน้าจนน่องตึงหยุดไว้ชั่วครู่ ยกตัวกลับที่เดิมทำสลับขาอีกด้าน